ปัญหาอย่างหนึ่งที่ใครที่ชงกาแฟด้วยเครื่องอาจจะเจอก็คือ มีผงหรือตะกอนปนมากับน้ำกาแฟ สาเหตุก็อาจจะมาจากการบดผงกาแฟที่ละเอียดเกินไป เนื่องจาก
อยากจะได้ช็อตเอสเปรสโซ่ที่เข้มข้น
จึงทำให้ผงกาแฟที่เล็กกว่ารูตะแกรงของหัวกรุ๊ปปนออกมากับน้ำกาแฟได้ หรือการเติมผงกาแฟในบาสเกตที่เต็มจนเกินไปทำให้เกิดแรงดันและก็ผงกาแฟทะลักปนออกมา เหตุนี้ก็ไม่ได้รวมถึงหัวกรุ๊ปที่ไม่ได้ผ่านการทำความสะอาด อาจจะมีตะกอนหรือกากกาแฟติดอยู่นะคะสำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าง่ายๆของเราก็คือ การใช้แผ่นกรองหรือฟิลเตอร์ที่ใช้กับหม้อต้มโมค่าหรือหม้อต้มแบบโบราณนะคะ หัวกรุ๊ปมีความเปียกชื้นหลังจากนั้นก็
วางแผ่นกรองแปะลงไป
เนี่ยนะคะตำแหน่งนี้นะคะเป็นตัวกรองกากกาแฟอีกชั้นหนึ่งแต่ต้องระวังนิดนึงนะอันนี้จะร้อนนะแล้วก็ชงได้ตามปกติ
ซึ่งการใช้ฟิลเตอร์เป็นตัวช่วยอย่างนี้ก็จะช่วยลดปัญหาเศษตะกอนที่จะปนมากับน้ำกาแฟได้มากทีเดียวนะคะ
Have a cup of tea when you're ready. When you do like tea.
Maybe tonight.